Trên chân đấy Mười nọ Mười có đi chỉ vậy đi <laughs> Ừ Mình nghe dù lẻo Khi cái, khi cái, khi cài một thân Chia sẻ chia dìa, hay có dân dìa, chạy bảo chia chia ฉันตู้ที่พรถเก่งนะเดอ้อวางมือเดียวก็ได้ยกล้อก็ได้พูนนะ่ะวางมือเดียวให้เบิ่งอิดยกลอก้ออิดว้าจิเธอพูนนะอาจิเธอเอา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 ยี่ยขี้ไปห้องน้าเพื่นแม่เยี่ยขี้ไปเยียบหน้าเพื่นแม่เอาเยีขี้ไปเยียบหน้าเพืน่น ตีลังกาคมับไหมลูกใส่เสื้อลูกก็ฮีดิบเอาะแม่ลูกตีลังกานะไปไปตีลังกาเอาลูกไปตีลังกาเลยลูกทีทียิบเดี๋ยวดิ ลูกต้องใส่มวกเวลาที่รถนะ <Okay. S 1> oh.